พระอาจารย์คะ เราทำความสะอาดบ้าน ทำให้หนูแม่ลูกวิ่งกันไปคนละทาง แบบนี้เราจะบาปไหมคะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าคนอยู่ในโลกเนี่ยนะจะให้บริสุทธิ์เหมือนสังขัดเนี่ย โอ้มันก็ยากนะ ถามว่าฝนตก แล้วก็มดเนี่ยมันเดินกันแบบย้ายรังนะเป็นแถวเต็มไปหมดเลยเนี่ยเราเดินยังไงก็หลบไม่พ้นมันเต็มไปหมดเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงหรือว่าต้องไม่เดินไปไหนเลยอยู่กับบ้านดีกว่าเดี๋ยวเพราะมันมีโอกาสจะไปเหยียบมดหรือแม้ฝนไม่ตกมันก็มีมดมีสัตว์เล็กเดินอยู่ไปตามฟุตบาทตามถนนหนทางเยอะแยะไปหมดเนี่ยเราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ นี่คือความเป็นจริง ถามว่าหนูเนี่ยเราอยากจะเชิญมันออกไปจากบ้านแบบเรียกว่าทำพิธีแห่เชิญไปเลย แต่ว่าอยู่ในบ้านมันก็รบกวนเลยใช่ไหมหรือว่ามดปลวกที่เข้ามาในบ้านยุงในบ้านเนี่ยก็ต้องค่อยๆจับค่อยๆปล่อยหาวิธีการให้กระทบน้อยที่สุดก็แล้วกันให้ถือเจตนาอย่างนี้นะว่าเราไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรแต่ว่าพยายามย้ายออกเพราะเราก็มีสิทธิ์ในการดูแลบ้านช่องของเราเองให้พอดีพอดีด้วยเพราะฉะนั้นจะเอาแบบที่ว่าสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างเลยเนี่ยมันก็ยากได้แต่ว่าหาทางเลือกที่มีผลกระทบให้น้อยที่สุดแล้วก็พยายามป้องกัน ถ้าป้องกันเนี่ยมันจะได้ผลดีเช่นว่าปล่อยให้บ้านรกจนกระทั่งมีนกมีหนู มีแมลง มาอยู่ในบ้านเยอะแยะเสร็จแล้วเนี่ยจะไล่ยังไงให้ไม่บาปพอไปแก้ปัญหามันจะยากกว่าตอนที่ป้องกันถ้าเราทำให้บ้านเราสะอาด แล้วก็ช่องทางที่สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ที่เราไม่พึงปรารถนาจะเข้ามาเนี่ยมัน ไม่มีเราก็จะ อยู่ด้วยความสบายใจแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงกังวลว่าจะต้องผิดศีลหรือเปล่าจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ด้วย เจริญพร